안녕
อันยัง
สวัสดีค่ะพบกับช่องพากันติ่ง Channel
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพากันติ่ง Channel
วันนี้เราจะมา react เพลงของ
วันนี้นะคะ
บังทันค่ะ
BTS
ชื่อเพลงว่า
<laughs>
ขอลองเตรียมกันหน่อย
Permission to Dance
ใช่แล้ว เป็นเพลงใหม่ค่ะของบังทัน
<laughs> ใช่แล้วก็ปล่อยมานานแล้วเหมือนกันแต่เราก็ยังไม่ได้ react แล้วก็มีคนที่คอมเมนต์อยากให้เรา react นะคะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีการล็อกดาวน์แล้วก็อาจจะไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องถ่ายคลิปแบบนี้นะคะ
ใช่ เราก็เลยต้องถ่ายแยกกัน
ก็ขอให้ทุกคน ติดตามพวกเราต่อไปนะคะ ติดตามแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
แล้ว
พวกเราก็จะมีโอกาสได้มาถ่ายร่วมกันอีกค่ะ
ใช่ อันนี้ก็ต้องถ่ายแยกไปก่อนเพราะว่า
เนาะ ใช่
มันแบบการเดินทางอะไรหลายๆอย่าง มันก็ไปเจอกันไม่ได้ค่ะทุกคน
ใช่แล้วช่วงนี้ก็มีคนแบบว่าติดกันเยอะเหมือนกันแบบขึ้นทุกวันเลยก็
แล้วก็ ใช่
ขอให้คนที่ดูเรานะคะ หรือใครก็ได้ก็แบบว่าดูแลตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองดีๆค่ะ
เราก็
แล้วก็ให้
จะ ใช่แล้วก็จะดูแลตัวเองเหมือนกันโดยการถ่ายคลิปแบบนี้
ไม่ติด ใช่ <laughs> อันนี้บริหารหัวใจค่ะทุกคน
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ไปเดี๋ยวเราไป react เพลงของบังทันกันเลยดีกว่า พร้อมยัง
พร้อมแล้ว หนึ่งสอง
โอเค 1 2 3
ว้าว Big Hit Music มีเนยด้วย
Big Hit Music ขนมเหมือน Butter
เชื่อมโยงกันกับ Butter ปะเนี่ย
ใช่ไหมแล้ว MV คือใส่แมสแบบ
โควิดไง โอ้ สีม่วง สีประจำบังทัน
ใช่ สีประจำ
โอ
จองกุก
้มึงจังกุ๊กค่ะ
จองโอ้
มึงจังกุ๊กโอ้ย
แรปมอนแบบว่าสีผมคือไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
อันนี้ไม่ใช่วิกใช่ไหมตอบ แปดมาก
ใช่
จีมินคาวบอย
แนวใช่แนวคาวบอยเนอะแล้วแบบโอ้พี่จิน
โอ้พี่จิน อันนี้ก็หล่อตลอดกาลจริงๆ
จริง The One Is Over
เพลงฟังสบายมากเลยมึง
เออใช่
เพลงดีมาก เป็นภาษาอังกฤษนี่ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ไหมเออก็ว่าอยู่
เอามึงเสียงสูงของจีมิน
โอ้ย
โอ้ยมึง
เจโฮปผมขาว โอ้ยหล่อมาก
ตอนหันมาแต่ละคนกูแบบโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงหมดเลย
ใช่ไหม
โอ้ไม่ค่อยเห็นเจโฮปลุคนี้เลยอ่ะ มึงไม่เคยเห็นเจโฮปผมสีนี้เลย
ใช่ไหมแล้วตัดผมไม่ขึ้นด้วย
ใช่ไหม
ชอบความแบบ เขาใช้สีม่วงอะมึงคือสัญลักษณ์ของเขาเลยนะ
โหเพลงอินเตอร์มากบอกเลย
ใช่ แท้ๆคือแบบโอ้ทรงผมเปิดขึ้นมากอะ
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ พี่จินพี่จินพี่จิน เพลงแบบว่าให้อารมณ์แบบโยกตามอ่ะ
น่าจะใช้ต่างชาติหมดเลยเปล่า
มีทุกประเทศ
โอ้ย หรอ แล้วดูดิเอาลูกโป่งใส่มาข้างในฉากสวยมากจริง
ฉากสวยมากฉากสวยมาก
ๆกางเกงพี่โฮปแบบ
เอ้ยเด็กน้อย จีมินหล่อ
แนวแบบเพลงแบบแนวสบายมากจริงๆ
เขาว่ามีภาษามือด้วยนะ สมกับเป็นบางทันเลยนึกถึงคนอื่นเสมอ
เออจริง
แบบว่าแบบว่าคือตอนนั้นอะฟังไปแค่รอบเดียวใช่ปะแล้วก็ไม่ได้ฟังอีกเลยเพราะว่ารอไว้ react แล้วคือแบบไปอ่านเจอใน IG เขาบอกว่ามีเป็นเพลงที่มีภาษามือด้วยแล้วตอนนั้นนะคือเราไม่รู้ภาษามือไงก็เลยอ่านแบบ
เออเออเออ
โห
คือแบบว่ากูว่าเพลงนี้น่าจะมีความหมายมากๆแบบถ้าแปลมาแล้วอะ
อืม
เพราะว่าแค่ฟังมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ น่าจะมีอะไรสักอย่าง
อืม
ต้องไปหาอ่านอะจริง
ใช่ใช่ หรือใครใจดีก็เม้นบอกเราได้นะคะ
ๆเนี่ยคือแบบว่า อาจจะฟังแล้วร้องไห้เลยก็ได้นะถ้ารู้ความหมายอะ
โอ้ยน่ารัก เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนภาษามือเนี่ย
เฮ้ยเพลงแบบ เหมือนเห็นใน YouTube ว่าเขาแบบว่าให้เต้นปะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมที่เขาว่าภาษามืออะกูก็ไม่มั่นใจเพราะกูไม่รู้ไงแต่ว่าแบบแค่เห็นแค่เนี้ยก็คือแบบ ซึ้งแล้วอะ เนี่ยมีคนเกาหลีด้วยมีคนแอฟริกาคือแบบมีทุกสีผิวทุกภูมิภาคก็คือแบบ
เออ
เข้าใจว่าแบบมีทุกอย่างที่รวบรวมอยู่ในคลิปนี้ทั้งแบบ หลายๆอย่างอ่ะเข้าใจว่ามันเหมือนแบบ
อืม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 
เขาทำเพื่อทุกคนอ่ะเขาทำเพื่อแบบให้ทุกคนฟังได้แบบว่าไม่ใช่แค่แบบใครคนใดคนหนึ่ง
คือ เออใช่ใช่
อ่ายังไม่จบ
คือ อาจจะเป็นเบื้องหลังหรือเปล่า
ใช่ปะที่ซ้อมกันเนี่ยเพราะว่าข้างหลังก็ยังไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลย น่าดูมีความสุขเนาะ
แต่คือบังทันคือไปสุดอะบอกเลยคือแบบโอ๊ยจะร้องไห้
เออใช่ไหมไม่อยากจะพูดเลยชิง
เออ คือแบบ
จริงๆเลย
จุดเริ่มต้นของเขาจนมึงจุด
อยู่ด้วยกันมานาน
ตอนเนี้ยมึงคือต่างกันมากเลย คือแบบว่าสุดยอดอะ
จากแบบไม่มีอะไร อันนี้คือมีทุกอย่างละ
พูดแล้วเศร้า
แล้ว เออพูดแล้วจะร้องไห้
Permission to Dance
จบแล้ว
จบไปแล้ว กับ BTS
เกือบ 5 นาทีนะแต่จบไวมาก
ก็เพลงนี้ก็ ใช่ไหมก็เศร้าเศร้า หมายถึงว่าแบบ
ไม่ได้เศร้าเพลงนะเศร้าที่พูดกันเองเนี่ย
ไม่เออใช่ไม่ได้ว่าเศร้าเพลงแต่แบบว่าเหมือนเวลาเราเล่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า
เอาร้องไห้ร้องไห้
เขาเรียกว่ายังไงอะเออตั้งแต่แรกๆจนถึงตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามายันขนาดนี้ว่ะอะไรเงี้ย คิดถึงคอนเลยตอนเนี้ย
ก็อยากไปคอนว่ะ
อยากไปคอนที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ดีนะที่ไปคอนสุดท้ายของไทยแล้วแบบก็ค่อยมีโควิดอ่ะโอ้โหถ้าคอนนั้นไม่ได้ไปคือแบบคงผิดหวังในตัวเอง
แต่โควิดไม่อำนวยเลย ใช่จำได้เลยว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วหรือเปล่าปี2 ปีที่แล้วที่เหมือนเขาออกมาว่าเนี่ยเออจะมีคอนเสิร์ตที่มันเป็นปีที่7ของเขาพอดีมั้ง แล้วก็โควิดเลย
เศร้าอ่ะเศร้า
<chuckles> เรื่องมันเจ้า ก็เพลงนี้ก็
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้ไปแหละ
มีทั้งท่าเต้นที่แบบว่าเหมือนที่เฟิร์นบอกว่าแบบว่าฟังได้เหมือนทุกคนเลยอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืม ใช่ คือวันนั้นอ่ะเปิดไปเจอในไอจีไงที่แบบตอนออกแรกๆเขาก็จะแบบเหมือนอาร์มี่แฟนคลับอะไรที่แบบเป็นแอคเขาที่แบบเป็นบ้านเบสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแปลให้ฟังว่าอย่างงี้ใช่ปะ
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีภาษามือด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทันนึกถึงคนอื่นตอนนั้นอะตอนอ่านประโยคนั้นครั้งแรกอะโอ้โหน้ำตาซึมเลยน้ำตาเหมือนจะไหลออกมาเลยรู้สึกว่าแบบบางทันก็คือบางทันอะบางทันคือคนที่แบบ
เออ เหมือน
นึกถึงคนอื่นจริงๆอะ
เขาคิดมาแล้วอะเออใช่เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าแบบว่าอยากให้ทุกคนฟังได้หมดอะไรประมาณนั้นมึง
ใช่ปะ แบบ อืม แล้วก็ไปอ่านของอีกคนนึง
โหต้องเป็นคนยังไงใส่ใจมากเลยนะเว้ย
ใช่ปะไปอ่านของอีกคนนึงที่เขาบอกว่าเขามีญาติที่เป็นคนหูหนวกแล้วคือญาติเขาก็แบบรู้ความหมายว่าประมาณว่าเพลงของบางทันอะเหมือนชวนเขาไปเต้นเว้ยแล้วตอนนั้นญาติเขาก็เป็นอาร์มี่ใช่ปะญาติเขาก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบประทับใจในแบบบางทันมากอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นอ่านคือแบบรู้สึกว่าโหเขานึกถึงคนอื่นจริงๆว่ะแบบซึ้งอ่ะเออนั่นแหละซึ้งมาก
อืม อืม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  เออเออเข้าใจเข้าใจ
อย่าร้องไห้
แต่กูฟังกูจะร้องไห้แล้วเนี่ย เออแล้วแบบเอ้ยแต่เพลงมันก็แลดูแบบน่าเต้นดีนะแลดูแบบแนวแบบ
โอเคใจเย็น อืมอืม
สายฝอนิดนึงแบบแนวแบบเออนั่นแหละ
อืมอืม ใช่
แต่ฟังง่ายมากจริงคาวบอยนิดนึงจีมินใช่ไหม
ยอดวิวไม่ต้องนึกถึงเลยขึ้นไวอย่างกับอะไร
เออจริง
ปุ๊บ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 
คนดูก็คือเยอะมากวิวคือขึ้นแบบหนักมาก
ใช่แล้ว
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะก็กดกระดิ่งด้วย
สำหรับวันนี้ โอเค แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
It's the thought of being young when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it.
When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John and to that feeling we're just getting started.